พบกับผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ แห่งบริษัทเวิร์คาร์ดอินโนเวชั่นจำกัด และผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพน อันประกอบไปด้วยกรดอะมิโนเวอร์แพน ไคโตซานเวอร์แพนและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรนะครับก็วันนี้เช่นเคยครับ เราก็ได้มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์อีกที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วที่นี่จะเป็นที่ไหนเป็นสวนอะไรเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ได้เลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ชื่ออรอุมาสารจันทร์จ้ะ
พี่อรอุมาสารจันทร์
จ้ะ
ครับพี่พูดดังๆได้เลยนะไม่ต้องเขินผมนะ ชื่อเล่นๆว่า
ที่มา
พี่มานะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือ
มาริวันนวลฝ้ายค่ะชื่อเล่นอวบค่ะ
คุณอวบเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ให้กับพี่มาอ๋อสถานที่นี้เป็นที่ไหนยังไงครับพี่มา
ค่ะ ที่มา
ชำม่วงค่ะอยู่กันทรลักษ์ศรีสะเกษค่ะ
บ้านชำม่วง
จ้ะ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสวนของพี่มาเป็นสวนอะไรครับพี่
จังหวัดศรีสะเกษ ทุเรียนหมอนทอง
ปลูกทุเรียนหมอนทองทั้งหมดกี่ต้นครับพี่
380จ้ะ
ทั้งหมด380ต้นเห็นว่ามีเขาเรียกมีวัยต่างกันใช่ไหม
จ้ะมีสองรุ่น
มีสองรุ่น
สองแปลง
แปลงหนึ่งลูกกี่ปีครับ
10 ปีจ้ะ
แปลงหนึ่ง10 ปีมีกี่ต้น
120
120 ต้นเพราะฉะนั้นอีกแปลงหนึ่งก็กี่ปีครับ
5 ปี
5 ปีอีก260 ต้น
260
เป็น2แปลง5 ปีนี่แสดงว่าเพิ่งได้เก็บเกี่ยว
เรื่องลูกปีนี้แหละ ปีที่แล้วมันออกไม่เยอะค่ะ
ที่มาที่ไปที่พี่มาได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์เป็นยังไงครับ
ก็ทุเรียนต้นโทรมค่ะก็เลยเปิดดูในออนไลน์นี่ค่ะเฟซ
อ๋อเปิดออนไลน์ชาวสวนก็เดี๋ยวนี้เปิดออนไลน์แล้ว
ไป ค่ะ ไปเจอคน สวยๆคนหนึ่งเขาใช้เวอร์แพนก็เลยลองดู
ลองไปขนาดไหน
ลอง ปีแรกก็ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ก็ใช้มาเรื่อยๆปีที่สองปีที่ห้าเอาลูกก็รู้สึกว่าดีค่ะลูกก็ติดเยอะต้นก็สวยไม่โทรมค่ะ
อ๋อ
ใบก็สวย
ใบก็สวยต้นก็สวยไม่โทรมเหมือนแต่คือก่อนหน้านี้คือต้นโทรม
ค่ะ นี่ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็เลยใช้มาแต่ตั้งแต่โน้นค่ะ
ใช้มาเรื่อยๆเลย ณตอนนี้เวลานี้ทางบริษัทเราปรับปรุงสูตรเป็นนวัตกรรมใหม่คุณพี่มาได้ลองใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ปลายเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะ
ปลายเดือนตุลาปีที่แล้ว
หลังเก็บเกี่ยวนะคะ
อ๋อหลังเก็บเกี่ยวรอบที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แปลงนี้ใช่ไหมแปลงใหญ่10 ปีนี้ใช่ไหม
แปลงใหญ่ค่ะจ้า
120 ต้นเก็บไปได้เท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้วได้13 ตัน
ได้13 ตัน
จ้ะ
ลงทุนไป
ลงทุนไป50,000ค่ะ
50,000 บาทได้13 ตันตอนนี้ทุเรียนของพี่มาอีกกี่วันจะเก็บเกี่ยว
อยู่วัน 110 วันนี่แหละค่ะ
110 วันแล้ว
ประมาณ110 วัน
อ๋อก็ใกล้แล้วใกล้ที่จะได้ตัดแล้วนะตัดแล้วตอนนี้ใช้กี่แปลงเนี่ย
ค่ะ ใช้ทั้งสองแปลงเลยจ้ะ
ใช้2แปลงเลย
จ้ะ
ทั้งตัว10 ปีทั้ง
ทั้ง5 ปี
5 ปีได้ใช้2แปลงเลยลงทุนไปกี่บาท
ปีนี้ลงทุน300,000นี่แหละค่ะ
แล้วใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราทั้ง3ตัวเลยไหม
ค่ะทั้ง3ตัวเลย
เต็มพิกัดใช้มาเรื่อยๆเลยตั้งแต่ตุลาคม
ใช้มาเรื่อยๆตั้งแต่ตุลาหลังเก็บเกี่ยวนี่แหละค่ะ
แล้วเหลืออีกไม่กี่วันจะได้เก็บผลผลิตแล้ว
ค่ะ
ไปเดินดูตรวจสอบดู380 ต้นประมาณการว่ายังไง
คงจะได้35 ตันอยู่มั้งค่ะ
ประมาณการว่าคงจะได้
35 ตัน
35 ตัน พี่มาฉีดกี่วันครั้ง
10 วันครั้งนี่แหละ
10 วันครั้ง
10 วันครั้ง
10 วันครั้ง10 วันครั้งถามจริงในช่วงแรกๆที่ลงทุนไป300,000เนี่ยคิดว่าลงทุนเยอะไหม
ก็เยอะค่ะ
ก็เยอะสิใช่ไหมก็เยอะใช่ไหม 300,000
แต่ว่า เราลงทุนเยอะแต่เรามีผลเรารู้ว่าเราใช้เวอร์แพนสามเกลอเวอร์แพนคงจะได้ค่าตอบแทนเยอะ
ไหน สุดยอดเนี่ย
เรา
คือมั่นใจเลยมั่นใจเลยว่า
มั่นใจค่ะมั่นใจว่าเราลงทุนไปเท่านี้เราต้องได้เยอะกว่านี้ค่ะ
ต้องได้เยอะกว่าโอ้โหที่แบบประมาณอะไรไม่ค่อยได้ชัดเจนเพราะว่า
ประมาณ
มันไม่เคยได้ขนาดนี้ใช่ไหมมันไม่เคยได้ขนาดนี้โอ
ไม่เคยได้ใช่ใช่ค่ะ ไม่เคย้ได้ขนาดนี้
โหแล้ว นี่คือ เขาเรียกว่าเสียงจริงจากเกษตรกรนะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรนวัตกรรมใหม่
สูตรนวัตกรรมใหม่
ของบริษัท WCI หรือ World Class Innovation ของเรานะครับ อยากให้พี่มาได้ฝากกับเกษตรกร หรือว่าใครก็ตามที่ได้ชมคลิปพี่มาเนี่ย ว่ายังไงครับว่าเขาเรียกว่ามั่นใจยังไงกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเราครับ
ค่ะอยากให้ลองเปิดใจดูนะคะเพราะว่าที่นี่ใช้มาได้5
อืม
ปีรู้สึกว่าดีค่ะ
อืม
ลูกก็สวยต้นก็สวยใบก็สวยค่ะ
อืม
ติดลูกลูกไม่ร่วงค่ะลองเปิดใช้ดูนะคะ
โอ้โห นี่ขนาดเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับฝน ตกมากี่วันเนี่ยทุกวันแล้วเนี่ย
เป็นเดือนแล้วค่ะ
ตกเป็นเดือนแล้วนะครับแล้วตกทุกวันเลยลูกยังอยู่เต็มพรึบไปหมดเลย
ลูกก็ไม่ค่อยร่วง
ไม่ ลูกก็ไม่ค่อยร่วงนอกจากนี้ก็อยากจะให้ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์เรานะครับคุณหนวบได้ฝากอะไรเพิ่มเติมนะครับกับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่ได้ชมคลิปนี้หน่อยครับ
ค่ะส่วนตัวผมเองนะคะที่ได้มาติดตามดูแลพี่มาอยู่ตลอดซึ่งเริ่มต้นจากการตัดสินใจใช้ชุดคู่หูเนี่ยก็ต้องบอกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการป่วย
อืม อืม
ทุเรียนโทรมนะคะเป็นไฟทอปธอร่า
ทุเรียนสวม ครับ
ใบไม่ดีออกดอกมาก็ติดผลน้อยแล้วหลุดร่วงไม่ได้ผลผลิต
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากใช้เวิร์แพลนแล้วก็จะทำให้ดีขึ้นโรคก็เริ่มหายแต่ไม่ได้หายขาดเนาะพี่มาก็ยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ในตอนนี้นะคะพี่อาจจะบอกว่าเรามีสารชีวพันธุ์
ครับผม
เป็นน้องใหม่ที่เรานำเข้ามาจำหน่าย
เป็นน้องใหม่ของบริษัทแล้ว
ใช
ครั่บ
ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการรักษา ฟิวซาเรียมไฟทอปธอราราสีชมพูต่างๆได้ดีนะคะ ก็จะช่วยให้การรักษาในแปลงของเราหายอย่างเด็ดขาดพี่อาจ
นะครับ
หายแล้วไม่กลับมาเป็นอีกเป็นซ้ำเนาะแล้วก็ยังมีตัวฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงที่เป็นชีวภาพ
ครับ
ซึ่งการใช้ชีวภาพเนี่ยชีวพันธุ์เนี่ยมันจะทำให้สุขภาพของเราดีไปด้วย ได้ทุเรียนดี
ซึ่งทั้งหมด ของเราก็คือสารชีวพันธุ์เพราะฉะนั้นในกลุ่มของเกษตรกรกลุ่มของเกษตรนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัทเวิลด์คลาสอินโนเวชั่นของเรานะครับมีปณิธานอย่างแน่แน่วเลยว่าอยากให้เกษตรกรไทยของเรานะครับ ได้เขาเรียกว่าแผ่นดินทองจริงๆนั่นคืออยู่กันด้วยความเป็นอินทรีย์นะไม่ต้องไปพึ่งพากับเคมีอีกแล้วมีทั้งอันตรายมีทั้งโอ้โหสารตกค้างต่างๆนานาที่ส่งผลให้เราสุขภาพไม่ดี สารชีวพันธุ์ของบริษัทเรามีอะไรอย่างแบบไหนนะครับถ้าท่านสนใจก็สอบถามกับเนี่ยครับอย่าง ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราได้ทั้งหมดนะครับซึ่งสารชีวพันธุ์ของเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มอยู่แล้วนั่นคือกลุ่มที่รักษาโรค กับปราบศัตรูพืชนะเพราะฉะนั้นติดตามกันนะครับสอบถามกันได้แล้วหาข้อมูลเพิ่มเติมครับกับผลิตภัณฑ์การเกษตรของบริษัท World Class Innovation นะครับชื่อนี้ชื่อเดียวนะครับหรือตัวย่อว่า WCI แต่ถ้า ท่านค้นหาคำว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ได้รับรองครับท่านก็จะได้ข้อมูลทั้งสารชีวพันธุ์เพิ่มเติมไปด้วย
พี่มาเองก็ปีนี้ตั้งใจแล้วใช่ไหมคะจะใช้ สามเกลอแล้วก็สารชีวพันธุ์ด้วย
เต็มที่
ปีนี้เต็มรูปแบบพี่มา
ใช้เต็มรูปแบบ
ครับนี่นะครับนี่คือเสียงจริงนะครับ ตัวจริงของเกษตรกรว่าใช้แล้วใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราใช้แล้วดีอย่างไรดีแบบไหนนะยั่งยืนแบบไหน ลงทุนเท่านี้ได้โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะบอกให้ทุกท่านว่าบริษัทเราตั้งใจมีความตั้งใจอย่างสูงครับที่จะให้เกษตรกรเราอยู่ดีกินดีแล้วก็มีชีวิตแบบยั่งยืนจริงๆนะครับท้ายนี้ก็พวกเราทั้ง3คนนะครับก็ต้องขอฝาก นะทุกท่านแล้วก็ต้องคอยติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์เราได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวนไหนอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ